ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจอ Android นะครับแบรนด์ alphafinnix นะครับรุ่น ที คิว แปด นะครับติดตั้งตรงรุ่นกับรถ toyotarevo นะครับได้อย่างลงตัวนะหน้ากากเข้ารูปสวยงามนะครับเป็นหน้ากากเกรด A สีเนี่ยสีเหมือนเดิมเป๊ะนะครับแล้วก็ประกอบเข้ารูปเป๊ะเลยนะครับติดตั้งแล้วนะครับฟังก์ชันเดิมรถเช่น control พวงมาลัยเพิ่มลดเสียงนะครับเปลี่ยนเพลงโหมดนะครับรับสายวางสายนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้ครบนะครับช่องต่อ ยู เอส บี เดิมของเดิมเนี่ยใช้ได้นะครับใช้งานร่วมกับ จอใหม่ได้นะครับกล้องมองหลังเดิม อ่าก็โชว์ภาพด้านหลังนะเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ถือว่าใช้งานดีนะครับติดตั้งตรงรุ่นสวยงามนะครับในการใช้งานเบื้องต้นนะครับก็สามารถที่จะใช้งานระบบ เอฟ เอ็ม นะแตะเข้ามาได้ ก็จะแตะเข้ามาที่ เอฟ เอ็ม นะครับ ค้นหาคลื่นต่างๆได้นะครับแล้วก็สามารถเล่นเพลงจากแฟลชไดรฟ์หรือว่า ยู เอส บี ก็จะมีพอร์ตต่อ ยู เอส บี สอง พอร์ตนะครับมีพอร์ตเดิมหนึ่งพอร์ตแล้วก็อีกพอร์ตก็เอาไว้ในที่ เก็บของฝั่งซ้ายนะครับหนึ่งพอร์ตแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมนะครับ ตัวนี้ก็ในการใช้งานนะครับ ก็สามารถที่จะ เสียบต่อ ยู เอส บี เพลงหรือว่าวิดีโอแล้วนะครับแล้วก็สามารถเข้ามาแตะ ที่ เมนูเพลง นะครับ ก็จะสามารถเล่นเพลงจากแหล่งที่จัดเก็บได้นะครับหากโหลดเป็นวิดีโอมาก็แตะมาที่วิดีโอ ก็จะสามารถค้นหาวิดีโอจากแหล่งที่จัดเก็บได้นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนนะก็มีฟังก์ชันบลูทูธนะครับชื่อ alphafinnix รหัสศูนย์สี่ตัวนะครับหากเชื่อมต่อแล้วก็สามารถคุยโทรศัพท์รับสายวางสายได้นะครับโดยที่มีไมค์บลูทูธติดไว้ที่เสา A ฝั่งขวานะครับหนึ่งตัว นะครับแล้วก็สามารถเล่นเพลง จากสมาร์ทโฟนนะผ่านทางบลูทูธก็เข้ามาที่เพลง บี ที จะสามารถเล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto นะครับแตะเข้ามาที่แอป Phone Link สามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้นะครับตัวนี้ใช้งานดีแล้วก็สามารถที่จะ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและ hotspot นะครับนี่ก็เชื่อมต่อเน็ตเรียบร้อยนะครับเช็คเวลาให้ตรงใส่บัญชี Gmail ให้เรียบร้อยนะครับอัปเดตแอปต่างๆให้เรียบร้อยจากนั้นก็แตะเข้ามาใช้งานแอปที่ ต้องการได้เลย ก็จะสามารถค้นหา media ต่างๆ ได้เลยนะครับตัวนี้ อ่านี่นะครับ ใช้งานก็ไวมาก แตะปุ๊บติดเลย อ่า แล้วก็สามารถใช้งานระบบนำทางได้แตะเข้ามาที่ Google Map สามารถเข้ามาที่ Map นะปกติได้เลยนะแล้วก็สามารถแบ่งสองหน้าจอได้แตะแบ่งสองหน้าจอ ได้นะครับใช้นำทางฝั่งหนึ่ง YouTube ฝั่งหนึ่งได้ง่ายๆนะครับเหลือจอเดียว ก็ปัดมา ก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่า